สวัสดีค่ะ ไม่ได้กินข้าวค่ะ <laughs> อันนี้ซุปบักแปบ ซุปบักแปบแล้วก็มีปลาขนมจีนมีผักต่างๆเลยค่ะ ผักเยอะแยะ อากาศบ้านนอกหนาวหนาวค่ะ โคไหมป๊าป๊า little bit cold
Today, yeah,
อืม
cold.
บักเดีย ลองกินซุปบักมี่โอ้ยซุปบักแปบกับบักกับบักเดียเบิ่งก่อนเด้อค่ะ อันนี้รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำเนาะค่ะเนาะอาจสิน่าเกลียดขอโทษเด้อค่ะ อันนี้หกวันค่ะ six days yeah twenty eight วัน twenty eight เขา from twenty eight
Well, Monday.
อ่า
Today, Sunday.
yeah six days อ่ะหกวันค่ะหกวันอ้าปากได้ประมาณเจ็ดสิบองศาหกสิบเจ็ดสิบองศา วันแรกอ้าได้นิดอ้าแทบไม่ได้ วันที่สองก็นิดหน่อย วันที่สามก็เริ่มอ้าได้ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สี่ที่ห้าก็ห้าสิบห้าสิบหกสิบนี่วันที่หกอ่าอ้าได้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่ามันมันติดตรงรูจมูก
Bella, vill äta fisk?
ช่องลมหายใจรูจมูกเรามันหายใจไม่ได้ เพราะว่าคุณหมอเอาสำลียัดตรงรูจมูกให้หายใจทางปากก่อนวันสองสองสามวันแรกอยากกินสาระแหน่นี่นะคะ เสริมจมูกมาอ้าปากได้กี่องศาวันนี้
Mm.
อืมกินของเผ็ด คุณหมอห้ามกินของเผ็ด ปลาลงปลาร้าก็ห้ามกินไปก่อน ก็กินได้แต่ปลานี่ค่ะ no spicy
No.
อ่ะ don't eat spicy don't eat ปลาร้า
For a long time.
I think like one month
Oh, how you can survive without palla one month?
อ่ะโอเค I can do
I can eat instead of you. Huh?
อืม <laughs> oh good idea ป๊าป๊า
And just kill palla.
เดียกินปลาร้า you eat instead มี อืม อืม อะไร เนี่ยปลาร้า
Mm.
อ๋อซุป
Mm.
บักเดือ เฟือดเฟือดฟันเฟือนค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยทำไมเล็บมันไม่ทาข้างหนึ่ง ไม่ทาข้างหนึ่ง เพราะว่าตอนที่เราไปศัลยกรรม คุณหมอ อ่า เอาเอาเอาอันนี้ค่ะ ลบสีทาเล็บออกเพราะว่าต้องใส่เครื่อง ยังไม่มีเวลาเข้าร้านเสริมสวยเจ้าค่ะ กิมกิมไม่กล้ากินเยอะ
กินปลานะ
กินปลา
Oh. Too early for me to eat.
อืม
<laughs>
I take I eat because take medicine
Mm.
กินข้าวรองท้อง เพราะจะกินยา
Vänta då.
อืม After this we go ขอนแก่น
Mm.
โอเคนะคะ See you in ขอนแก่น then we go to
Bangkok.
อืม
And then back to Khon Kaen.
อืม อืม เดี๋ยวเจอกันที่ขอนแก่น We see again in ขอนแก่น
Mm. See you. Bye bye.
อืม